สำหรับบอกข่าวเล่าแจ้งในบ่ายของวันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องสืบเนื่องจากนะครับทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับได้มีการเดินทางไปพบปะเยี่ยมชมกับทาง สปป.ลาวนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็มีการนำเสนอข่าวไปนะฮะแต่ว่าวันนี้ขอมีภาพรวมประกอบด้วยถ้าเผื่อใครที่ดูผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีภาพประกอบด้วยครับนะฮะในช่วงนี้นะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะฮะ กับทางด้าน สำนักข่าวประชาสัมพันธ์นะฮะต้องขอบคุณสำนักข่าวประชาสัมพันธ์อุบลราชธานีเรานะครับ นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและก็ท่านวิไลวงศ์บุตรดาคำเจ้าแขวงจำปาสักของสปป.ลาวนะครับพร้อมคณะทั้งสองฝ่ายได้มีการร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมมือความรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนนะครับ เป็นชายแดนทั่วไปไทยลาวระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีและก็แขวงจำปาสักนะครับสปป.ลาวครั้งที่สิบสี่ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ นครปากเซแขวงจำปาสัก ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับก็คือว่าแขวงจำปาสักแต่ว่าเมืองเมืองหลวงของแขวงนี้คือปากเซครับนะฮะ โดยจังหวัดอุบลราชธานีและก็แขวงจำปาสักมีความเห็นร่วมกันในการขับเคลื่อนความร่วมมือข้อตกลงด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนด้านความร่วมมือในการรักษาเส้นเขตเขตแดนไทยลาวด้านความร่วมมือในการป้องกันตลิ่งพังและก็การแก้ไขปัญหาตามลำน้ำโขงด้านอำนวยความสะดวกและก็การรักษาความปลอดภัยในการเข้าออกบริเวณจุดผ่านแดนด้านความร่วมมือในการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดด้านความร่วมมือในกรณีของบุคคลแต่ละฝ่ายถูกจับกุมคุมขังด้านความร่วมมือด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์ด้านความร่วมมือในการพัฒนาฝีมือแรงงานและก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้านการส่งเสริมสนับสนุนร่วมมือทางเศรษฐกิจด้านการร่วมมือในการป้องกันการลักลอบซื้อขายสัตว์ป่าพืชป่าพืชป่าที่ผิดกฎหมายด้านการร่วมมือด้านสาธารณสุขด้านการร่วมมือด้านส่งเสริมและพัฒนา เอส เอ็ม อี สิบสาม รายการด้านและก็ ด้านความร่วมมือด้านแรงงานด้านความร่วมมือด้านสาธารณสุขและก็ด้านกลไกของความร่วมมือโอ้โหเฉพาะอ่านนี่ก็เหนื่อยนะฮะแสดงว่าภารกิจเยอะมากทีเดียวครับโดยทั้งสองฝ่ายจะมีการช่วยกันส่งเสริมความร่วมมือทุกมิติครับให้เกิดผลเป็นรูปธรรมและก็แก้ไขปัญหาต่างๆของทั้งสองจังหวัดนะครับและก็แขวงด้วยเพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันประชาชนพี่น้องป้องปายทั้งสองฝ่ายมีความเป็นอยู่อย่างสงบและก็ปลอดภัยและก็ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีร่วมกันระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนครับโอ้โห เรียกว่าเห็นภาพเลยนะฮะโดยมีตัวแทนของทั้งสองฝ่ายนะฮะเข้าร่วมประชุมหารือด้วยครับนะฮะ และก็ที่ผ่านมานะครับจังหวัดอุบลราชธานีและก็แขวงจำปาสักสปป.ลาวได้นำเอานโยบายของรัฐบาลทั้งสองฝ่ายไปสู่การปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาตลอดจนส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันเป็นอย่างดีหลายเรื่องนะครับได้รับการแก้ไขให้ยุติได้ในระดับจังหวัดนะครับและก็บางเรื่องได้รับการเสนอขึ้นให้หน่วยเหนือพิจารณาดำเนินการแก้ไขต่อไปซึ่งการประชุมคณะกรรมการร่วมมือความรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยลาวกับแขวงจำปาสักและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้มีการทบทวนนะครับการดำเนินงานและก็การแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการเสริมสร้างความร่วมมือและก็ความสัมพันธ์รวมทั้งการสานต่อดำเนินงานที่ผ่านมาให้เกิดผลและก็ร่วมกันกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในทุกๆด้านตลอดจน ร่วมกันกำหนดแผนงานปฏิบัติรองรับนโยบายรัฐบาลไทยและก็สปป.ลาวให้ชัดเจนขึ้นครับ ครับนี่คือใจความโดยรวมเป็นอย่างนี้ครับซึ่งก็จะมีทางด้านตัวแทนของหน่วยงานภาครัฐนะภาค ทั้งสองฝั่งนี่ครับได้นั่งรับฟังและก็มีการเตรียมเอกสารก่อนหน้านี้ก่อนที่ทั้งสองฝั่งจะมีการลงบันทึก เอ็ม โอ ยู ร่วมกันครับนี่ก็เป็นความสำเร็จนะฮะ แล้วก็ผมเองก็เคยมีโอกาสได้พูดคุยนะฮะมีโอกาสได้พูดคุยกับ ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านก็ให้ความเห็นบอกว่าทางด้าน ฝั่งไทยเรานี่จะมีปัญหานิดนึงเพราะว่าผู้ว่าราชการนี่ค่อนข้างจะเปลี่ยนบ่อยและก็ผู้ว่าราชการนั้นคือบางท่านนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่า ความที่เปลี่ยนบ่อยนี่ความต่อเนื่องของนโยบายก็อาจจะต้องมีการเรียนรู้กันในขณะที่ทางด้านฝั่งของสปป.ลาวนั้นคือเจ้าแขวงค่อนข้างจะเรียกว่าอยู่ครบตามวาระนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เจรจาอะไรนี่ฝั่งนู้นจะมีรายละเอียดจะมีข้อมูลนะครับที่ส่งอย่างต่อเนื่องในขณะที่ฝั่งไทยเรานี่คือทางผู้ว่าของเรานี่คือเปลี่ยนค่อนข้างจะบ่อยความต่อเนื่องของทางนโยบายนี้อาจจะไม่ต่อเนื่องเหมือนกับทางด้านฝั่งโน้นอันนี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งที่ผมได้รับจากอดีตผู้บริหารจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับแต่ว่าและก็บอกว่าถ้าเผื่อจะคัดเลือกใครมาเป็นผู้ว่าตามแนวชายแดนนะครับน่าจะคัดเลือกผู้ว่าที่มีประสบการณ์ในเรื่องราวของการทำงานด้านชายแดนมาก่อนเพื่อที่จะได้รู้นโยบายที่ต่อเนื่องกันนะครับ แต่ว่าท่านผู้ว่าพงษ์รัตน์เองก็เป็นอดีตผู้ว่าที่เคยทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนเพราะว่าท่านเองก็ย้ายมาจังหวัดมาจากจังหวัดตากนะครับ ซึ่งจังหวัดตากนี่ก็มีแนวชายแดนต่อเนื่องกับทางด้านประเทศเมียนมานะครับก็คิดว่าท่านเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ น่าจะทำให้เราได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะครับและก็รวมทั้งในส่วนของทีมงานที่ทำงานด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังครับ จากเรื่องนี้เราไปต่อเรื่องราวของการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของอุบลเรานะครับในช่วงเวลา ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาบอกว่า สามสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียสแต่ว่าพอผมดูจาก ทางแอปพลิเคชันนะฮะพบว่า เอ่ พบว่าในส่วนของเวลาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ สูงสุดเมื่อวานนี้ สามสิบหกจุดสี่ พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที แล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดที่เวลาตีห้ากับสามสิบเจ็ดนาทีครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุนะครับ ข้อมูลอุบัติเหตุ ก็ตั้งแต่เวลา หกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ครับ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็ปรากฏว่ามี พี่น้องประชาชนเราเสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุในวันนี้ครับ รวมแล้วนะครับคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับ และก็บาดเจ็บไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คนครับนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน อันนี้เป็นข้อมูลจากทาง อันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านไทย ไอ เอส ซี นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับ มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวนนะครับ จำนวน สี่สิบสอง รายบาดเจ็บไป สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คน ส่วนตัวเลขตายสะสมนะครับ ตัวเลขตายสะสม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาจนถึง จนถึงวันวันเมื่อวานนี้ครับ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย และก็บาดเจ็บไป สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก คนด้วยกัน และก็ทุกระยะทาง ห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ จะมีคนไทยเราตายไป หนึ่ง คนครับ คำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะเองก็ย้ำนะฮะ บอกว่าคนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับ นี่ว่าอย่างนี้เลยนะครับ ว่าอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับนะฮะ เพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ทางด้านอุบัติเหตุนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ นะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่เลย ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับ จากคณะบอกข่าวบอกข่าวเล่าแจ้งเดี๋ยวไปต่อไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการก็แล้วกันนะฮะ ก็เริ่มจากทางด้านอุบลสวิตนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับ ต้องการที่จะหาอู่คู่ใจนะครับ ในการที่จะซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปนะครับ อุบลสวิต หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถนนคลังอาวุธครับ ซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัย ความพร้อมนี่คือเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้าน และก็มีลิฟต์ยกรถนะครับกว่าสิบ สิบเอ็ด ลิฟต์ครับ ทีมงานช่างมีการ upskill แล้วก็ reskill ฝีมืออย่างต่อเนื่อง และก็รวมไปถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ ล่าสุดนี้มีการประกาศให้บริการเป็นตรอนะครับ นั่นคือสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับบริการแบบครบวงจรมาที่เดียวครบจบทุกจบทุกขั้นตอนนะครับบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วย เรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมานะครับที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้โทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ แต่ถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดแวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีเยื้องกับโรงรับจำนำอุบลราชธานีเราครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับแว่นตาที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้มาจากอุบลการแว่นทั้งหมดชุดแรกใช้ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ชุดที่สองใช้อ่านหนังสือชุดที่สามใช้ในชีวิตประจำวันทั้งหมดมาจากอุบลการ